โอ้โหโอ้โห
ทำไมล่ะ
เบิ้ล
โอ้โห
นับแบบปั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 บอย่างเงี้ยเลย
มันมีมันต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่าง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ที่นี่โชว์แปลกดีนะ
ที่นี่ทำไมมีโอ้โหโอ้โหโอ้
อุ้ยเลือด
เฮ้ย ปลาปลา
ร้องไห้อะ ร้องไห้เลย
น้องกลัว อุ้ย
เอาเอาแล้วสิ
เด็กร้อง
เอาเราติดตามแล้วหนุ่มน้อยสุภพนะครับหรือจะเอาศีรษะเขาใส่ไปเดี๋ยวจะดูกันได้ชมกันนะครับ
โอ้
ใส่แล้วนะครับ โอเคก็ได้ปลอดภัยครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณนะครับ เอาแล้วติดตามด้านน้อยสุภพนะครับถึงก็เอาศีรษะใส่ไปประเภทนี้ให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ
อืม
อย่าเพิ่งปานะครับอย่าเพิ่งปานะครับ น้องอย่าเพิ่งปานะครับ ออกมาได้แล้ว โอเคขอ เอาละครับติดตามด้านน้อยวิเดชนะครับถึงจะเอาเบอร์เอาลงรางวัลในฝาจระเข้ออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับติดตามแล้วก็จะหยิบออกมากันได้หมดกันหรือเปล่านะครับ เอาละครับเริ่มติดตาม
โอ้โหโอ้โห
วิ่งทำไม หมดหรือยัง เอ้ย ไม่ใช่กระตังลิ้นจระเข้ ลิ้น ไม่ใช่กระตัง เอ้ยมีอะไรหรือเปล่า ไอ้ รู้ว่าผสมอะไร โอเคครับหยิบออกมาได้หมดแล้วนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเสียงปรบมือเงินรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงเรานะครับขอบคุณนะครับ
โอ้โหเด็กร้อง
เอาละครับติดตามด้านน้อยสุภพครับเดี๋ยวจะเอาเงินรางวัลไปจับจระเข้นะครับมาติดตามดูเขาจะมาได้หวาดเสียว กันขนาดไหนนะครับ
ว้าวอุ้ย
โอเคครับประตูได้สามเลยนะครับขอบคุณนะครับเสียงปรบมือเงินรางวัลที่มอบให้กับนักแสดงเรานะครับ เอาละไปติดตามด้านน้อยวีระเดชครับเดี๋ยวจะอุ้มจระเข้ขึ้นมาโชว์ทุกท่านได้ชมกันนะครับมาติดตามดูว่าเขาจะอุ้มจระเข้ขึ้นมาบนบก โชว์ทุกท่านได้ชมกันได้หรือเปล่า
โอ้ย
กินโชว์กันก่อน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ Up one two three เอ
โอ้
อขึ้นมาแล้วนะครับ
ย
และแล้วสองหนุ่มเราก็เตะท่าทุกท่านได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกจากฟาร์มจระเข้สวนสัตว์สมุทรปราการ
ถ่ายครับถ่ายรีบถ่ายเข้ามา